สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นสารวัตรเอกฟาดเดือดถึงบางคน อ่านจบแทบไม่ต้องเดา สารวัตรเอกได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสั้นๆเดือดๆ อย่าเอานิสัยเดิมๆมาใช้ เที่ยวไปจ้างทนายไล่ฟ้องดำเนินคดีกับประชาชน สารวัตรเอกไม่รู้ว่าล่าสุดเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความปริศนาแบบเดือดๆถึงใครบางคน โดยได้ระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า เมื่อถูกเลือกเข้าไปเป็นคนสาธารณะแล้ว คุณต้องปรับใจปรับความคิดให้เป็นสาธารณะด้วย ยอมรับคำวิจารณ์ของประชาชนให้ได้ อะไรผิดอะไรถูก คุณต้องชี้แจงด้วยเหตุผลด้วยพยานหลักฐาน อย่าเอานิสัยเดิมๆมาใช้ เที่ยวไปจ้างทนายไล่ฟ้องดำเนินคดีกับประชาชน คนสาธารณะ เขามีแต่ช่วยเหลือและให้อภัยประชาชนนะครับ เขาไม่ทำร้ายประชาชน ขอบคุณทีนิวค่ะ